มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดงานประกวดมิวสิกวิดีโอเพลง ไม่มีอะไรไกลเกินฝัน To be number one ชิงถ้วยพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ครั้งที่ 2 ซึ่งงานนี้นอกจากจะมีการมอบรางวัลให้กับน้องๆ ที่ส่งผลงานเข้าประกวดแล้ว ทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ก็ยังจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านให้กับน้องๆ ที่ชอบสายงานด้านสื่อสารมวลชน เข้ามารู้จักที่นี่มากขึ้นค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงาน Open House กันก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกคุณค่ะ เบญจวรรณโสกันธิกา อยู่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน สาขาเทคโนโลยีการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียงค่ะ ค่ะ คือที่อยู่ที่ข้างหน้าข้างหลังเนี้ยค่ะ ก็คือซุ้มของสาขาโทรทัศน์และวิทยุค่ะ จะฉายภาพยนตร์เป็นชื่อว่าเทเวศกลางแปลงค่ะ เป็นภาพยนตร์ของรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว หรือว่ากำลังศึกษาอยู่ค่ะ ก็ยังไงก็เชิญชวนน้องๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็อยากให้เข้ามาร่วมกิจกรรม Open House ของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อดานาครับ เรียนสาขาเทคโนโลยีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ครับ วันนี้นะครับเป็นงาน Open House ครับ ภายในซุ้มของเรานะครับ ก็มีการกิจกรรมถ่ายรูปครับ ให้น้องๆมาร่วมถ่ายรูปนะครับ ฝึกการถ่ายรูป แล้วก็น้องๆที่ถ่ายรูปเสร็จนะครับ เราก็ด้านหน้าก็ให้น้องๆทิ้งท้ายอะไรเล็กน้อยครับ สนุกสนานครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิการประเสริฐพรศักดิ์นะคะ ศึกษาอยู่สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียค่ะ วันนี้เราก็จัดนิทรรศการนะคะ เป็นผลงานของน้องๆค่ะ ด้านในก็จะเป็นสื่อเกี่ยวกับผลงานของน้องๆ ก็จะมีการวาดรูปนะคะ มี drawing มีเป็นผลงานเกี่ยวกับ Pure Art นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาขาต่างๆ ของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มีให้น้องๆ ได้เลือกถึง 3 สาขาเลยทีเดียวค่ะ แต่ตอนนี้เราไปดูการประกาศผลรางวัล การประกวดมิวสิกวิดีโอเพลง ไม่มีอะไรไกลเกินฝัน To be number one กันก่อนค่ะ
หลังจากที่พวกเราได้รับโจทย์เพลงไม่มีอะไรไกลเกินฝันนะครับ พวกเราก็มาตีความในเพลงนี้กันก่อนว่า เพลงนี้สื่อให้เราได้เห็นเกี่ยวกับความตั้งใจที่จะพยายามทำตามความฝันของตัวเอง พวกเราจึงสรุปกันว่า โขนนี่แหละ ที่จะเป็นตัวสื่อออกมาได้ดีที่สุดครับ
สักวันฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกิน
ผมเคยรู้สึกท้อจนไม่อยากจะทำอะไรต่อ แต่ในวันนี้ผมทำได้แล้ว ขอบคุณความหวังและความตั้งใจของผม ที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริง
ผมชอบวิธีคิดตั้งแต่ตอนแรกที่บอกว่า สำหรับเขาแค่ได้เล่นก็มีความสุข
สื่อถึงที่มาก่อนที่เขาจะได้มาสวมชุดโขน ซึ่งการรำเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะถึงขนาดนั้น
ทีมสุดท้ายค่ะที่จะนำเสนอแนวคิดนะคะการผลิตมิวสิกวิดีโอเป็นทีมที่มาจากจังหวัดสมุทรสงครามค่ะทีมที่มีชื่อว่า Six Eight นะคะโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยค่ะ
ที่เราได้มาทำเวิร์กช็อปนะคะทำให้เราได้เก็บเกี่ยวความรู้แล้ว เอาข้อมูลที่สำคัญมาปรับใช้ใน MV ค่ะ ก็คือพวกเราได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับต้นถั่วเขียวอะค่ะพวกเราก็เลยคิดว่าจะเอาอะไรที่มันเป็นสิ่งเล็กๆที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเรา เพื่อจะเอาจุดเนี้ยค่ะ มาทำให้เป็น MV ที่เกิดความแตกต่าง
หลังจากไปดูน้องๆแต่ละทีม present กันไปแล้ว ถือว่าแต่ละผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนจะไปประกาศรางวัลกันนั้น ทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ก็ได้จัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศ ให้กับบุคคลที่ทำงานด้านสื่อสารมวลชน ในแบบต่างๆ ไปดูกันต่อเลยค่ะ
รางวัลไม่มีอะไรไกลเกินฝัน คุณเทวินสุรเชิดเกียรติ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการโทรทัศน์และวิทยุกระจายเสียง
ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่สั่งสอนบ่มเพาะให้ผมเป็นคนในถึงทุกวันนี้
รางวัลศิษย์เก่าดีเด่น คุณพิชยวัฒน์ปรุงศักดิ์ ช่างภาพหนังสือพิมพ์เดลินิวส์
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางคณะได้มอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นให้กับผมนะครับ แล้วก็รู้สึกยินดีที่ได้กลับมาที่มหาลัยอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จบไปได้ไม่นาน
รางวัลศิษย์เก่าเกียรติยศ คุณวีรยุทธ์ล้อทองพาณิชย์ Managing Director วิงวิงโปรดักชั่น
ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศในด้านต่างๆกันก่อนค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทีมอาจารย์นะครับที่เล็งเห็นนะฮะคือผมคิดว่าผมก็แค่คนทำงานธรรมดาหนึ่งคนที่ตั้งใจทำงานเท่านั้นเอง
รางวัลสื่อมวลชนผู้ทรงคุณค่า คุณดำรงพุตาน กรรมการผู้จัดการบริษัทคู่สร้างคู่สมประเทศไทยจำกัด
คนที่จะทำงานทางด้านสื่อสารมวลชนสมัยนี้ต้องมีความรู้ความเข้าใจใน ระบบคอมพิวเตอร์ในไอทีระบบใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีความชำนาญในวิชาชีพ และไม่มีอะไรเหนือไปกว่าการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีคุณธรรม มีจริยธรรม และก็เป็นกลาง การเป็นสื่อที่ดีเนี่ยความจริงก็เป็นยากนะครับ ต้องเห็นกับประโยชน์ส่วนรวม
นับว่าผู้ที่ได้รับรางวัลแต่ละท่านถือเป็นบุคคลตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ตอนนี้ได้เวลาไปฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการกันแล้วค่ะ ว่าน้องๆจากโรงเรียนไหนจะได้รับรางวัลกันบ้าง
ทีม 6A จากโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ทีมหลังบ้านครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีครับ
เราก็ได้ทีมที่ได้รับรางวัลกันแล้วค่ะ ไปถามความรู้สึกของน้องๆแต่ละทีมกันค่ะว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
พวกเราทีม 6A ค่ะ มาจากโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
แนวคิดนี้ค่ะก็ได้มาจากการที่เราหยิบสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราอะค่ะ ขึ้นมาทำให้มันเป็นจุดเด่นของ MV ค่ะ เพื่อที่จะถ่ายทอดการอนุรักษ์ของหิ่งห้อย แล้วก็การอนุรักษ์ของธรรมชาติค่ะ แล้วก็เป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวอย่างอัมพวาไปในตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้ ดูพวกเราเป็นตัวอย่างแล้วก็อีกทีมที่เหลือค่ะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราทีม PSP Media Film นะฮะจากโรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคารจังหวัดชลบุรีครับ ก็ยกเอาเรื่องจริงมาครับ แล้วมาดัดแปลงตกแต่งให้มันเข้ากับเพลงฮะ โดย เราพยายาม ดึงเอาเนื้อหาจริงมาให้มากที่สุดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีมหลังบ้านจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานีค่ะ มาจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ ในการทำ MV ตัวนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากในหลวงนะคะ ในการถ่ายทำงานชิ้นนี้ค่ะ
ก็อยากฝากกำลังใจนะคะว่า ถึงว่าจะไม่ได้ถ้วยแต่เราชนะใจตัวเองแบบดีที่สุดค่ะ เราจะไม่ได้อะไรแต่ความรู้สึกของเราแบบมันดีใจอยู่ลึกๆอะค่ะ ไม่มีอะไรไกลเกินฝันค่ะ ถึงเราจะท้อแต่ว่าอย่าถอยค่ะ พยายามต่อไปค่ะ
และเพียงจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่างหวั่นไหว สักวันที่ฝัน
ถือว่าน้องๆแต่ละทีมสุดยอดมากๆค่ะ แม้ว่าทีมไหนจะไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจกันค่ะ เพราะผลงานที่น้องๆทำก็เป็นก้าวแรกและยังสามารถพัฒนางานได้อีกเรื่อยๆ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เราไปฟังความคิดเห็นและคำอวยพรดีๆจากท่านคณบดีกันก่อนค่ะ
โครงการประกวดมิวสิกวิดีโอ To be number one ไม่มีอะไรไกลเกินฝันนะคะ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ก็ถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะเป็นเวทีให้กับน้องๆเยาวชนนะคะ ได้มาตามหาฝันตัวเองกับเส้นทางของนักสื่อสารมวลชนนะคะ ว่าตัวเองสนใจแล้วทำได้หรือไม่อะไรยังไงค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่ให้น้องๆ ที่มีความฝันและมีใจรักที่อยากทำงานด้านสื่อสารมวลชน เพราะงานนี้ถือเป็นเวทีที่ให้น้องๆ ได้มาแสดงความสามารถกันสำหรับน้องๆ ที่อยากเรียนสายนี้แล้วก็คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยราชมงคลพระนคร ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับน้องๆ ค่ะ